ที่สถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานี นายจำรัสกังน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงาน 1 เมษายนวันข้าราชการไทยร่วมใจเพื่อประชาชน จิตอาสาบริการเพื่อเกษตรประจำปี 2565 โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หมอดินอาสา และเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่า 200 คน นายสุทธิดล วงจันลา ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานี กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อให้บริการประชาชน โดยกิจกรรมวันนี้ค่ะประกอบด้วยการจัดนิทรรศการให้ความรู้ของหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ปัจจัยการผลิตทางด้านปศุสัตว์ สารชีวพันธุ์ป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช การแจกพันธุ์ปลา ส่งเสริมกล้าพันธุ์พืช และแหนแดง อันหนึ่งวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นจุดเริ่มต้นที่องค์กรกลางบริหารบุคคลต่างๆ ของรัฐและสมาคมที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการพลเรือน ได้เห็นพ้องต้องกัน ว่าควรจะมีวันข้าราชการพลเรือนขึ้นมา และควรถือเอาวันที่ 1 เมษายน เป็นวันข้าราชการพลเรือน เหตุผลที่ต้องเป็นวันนี้ก็เพราะว่าเป็นวันที่ได้มีการประกาศใช้บังคับกฎหมาย ว่าด้วยระเบียบข้าราชการฉบับแรก คือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2472 และยังเป็นเครื่องแสดงถึงกตเวทิคุณ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วยค่ะ